ดีค่ะทุกคนแม่หมอไม่มีกระดิ่งนะคะโอเคค่ะมีหลายบ้านค่ะเลยรุงรังวุ่นวายนิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกับหัวข้อนี้ค่ะเขาคนนี้ที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะคะเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณหรือเปล่าทุบโต๊ะได้ไหม <laughs> โอเคค่ะเขาที่คุณกำลังคุยอยู่นะเป็นแฟนก็ได้คนคุยก็ดีหรือเป็นภรรยาเป็นสามีคนปัจจุบันที่เราคุยคบกับเขาอยู่นะเรากับเขาเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เราชื่นใจสบายใจได้ไหมคะอ่ะเดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานนะคะเชื่อมั่นในตัวแม่หมอค่ะแล้วเชื่อมั่นในไพ่ในอุปกรณ์ทุกชิ้นของแม่หมอตรงนี้ด้วยโดยเฉพาะไพ่โอรากุรุนะคะวันนี้เราจะมากันในสำรับใหม่ล่าสุดใช้วันแรกเลยทีเดียวนะคะอ่ะกองที่หนึ่งค่ะเป็นแหวนแบบนี้ค่ะเขาคนนี้ที่คุณคิดถึงอยู่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณไหมคะแล้วก็เป็นกำไลข้อมืออีเสียแบบนี้นะคะอ่ะแล้วก็อุ้ย <laughs> เป็นจี้นะคะพ่อปู่แม่ย่าเนาะประมาณนี้นะคะอ่ะโอเคค่ะตั้งจิตคิดถึงเขาดีๆเนาะแล้วเดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลยนะคะสำหรับแหวนวงนี้นะคะกองที่หนึ่งค่ะเขาคนนี้จะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณไหมคะว้าวเขาคิดอยากเปลี่ยนนะเพื่อที่ให้เป็นครอบครัวมากขึ้นกว่าเดิมหนึ่งในนี้มีบางคนที่แบบทำงานเป็นเจ้าใหญ่นายโตเป็นรับราชการอะไรแบบนี้ด้วยนะคะเขาก็จะพยายามเปลี่ยนอยู่นะให้เรื่องราวของเขากับคุณนะคะมันดีขึ้นให้มันไปต่อกันได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะแล้วคุณเองก็รอเขาได้เลยเพราะเดี๋ยวเขาก็จะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นพยายามให้ได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะคะโอ้ยินดีด้วยนะคะสำหรับชาวกองที่หนึ่งกดรับพลังงานดีๆไปได้เลยและขอให้เป็นอย่างหน้าไพ่เลยนะคะอ่ะกองที่สองค่ะเป็นกำไรปีเสียชิ้นนี้นะคะกองที่สองเขาจะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณไหมก่อนหน้านี้คุณเคยมีปัญหาขัดอกขัดใจอืมเอาจริงๆนะก่อนหน้านี้ค่ะเขาพยายามจะเปลี่ยนเขาพยายามจะทำดีให้ถึงที่สุดเขาพยายามบอกตอนว่าเขาพยายามมากแต่ความพยายามของเขามันไม่เป็นผลหรือเขาทำไม่ได้นานก็ไม่รู้นะมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นอีกนะคะอันเนี้ยแม่หมออ่านไพ่ผิดขอโทษทีค่ะก่อนหน้านี้เขาเคยพยายามมากๆเลยเนาะเคยที่จะพยายามให้มันดีขึ้นเคยที่จะเสี่ยงละว่าจะพยายามทำนะแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะคุณกับเขาก็จะยังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ดีมีคำพูดมีการกระทำที่รุนแรงใส่กันระวังปัญหารักสามเศร้าระวังคำพูดคำจาที่พูดกันแล้วไม่เข้าใจกันมากๆอ่ะเดี๋ยวเราดูกองสุดท้ายค่ะกองที่สามกองนี้คนคนนี้จะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณไหมคะเปลี่ยนค่ะก่อนหน้านี้ถ้าเขาคิดว่าคุณกับเขาเป็นเวรเป็นกรรมอะไรกันมาก็แล้วแต่เดี๋ยวเขาจะขอโทษคุณแล้วจะกลับมาเป็นคนดีของคุณให้ได้มากที่สุดเขาจะกลับมารักเชื่อมั่นแล้วก็ทำให้เขากับคุณมีความสุขบางคนถึงขั้นขอแต่งงานเลยนะอะไรแบบนั้นเลยนะคะเขาจะทำดีให้ได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้อืมหากเขาเคยทำผิดทำพลาดประการใดไปอ่ะคนคนนี้จะกลับมาขอโทษคุณแล้วจะทำให้ดีที่สุดอะไรแบบนี้เลยนะคะอ่ะโอเค หากใครดูแล้วนะคะ เป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนก็กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพจแม่ลูกผูกดวงให้แม่หมอด้วย แล้วก็อย่าลืมนะคะ รอดูไปก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นแนวทางเนาะ อย่าเพิ่งไปทะเลาะ อย่าเพิ่งไปเหวี่ยงไปวีนอะไรกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ใครดีก็กดรับพลังงานดีๆไปเลย หากใครไม่ดีเอาทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ โอเค understand ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ